พี่ค่ะทุกคนวันนี้เราจะมาเล่นแบบหนึ่งบล็อก เดี๋ยวคุณนึงเอาหญ้าก่อนในกระเป๋า นี่ไง
เอฟ ซี พี่อาจุมาค่ะ
อืมมาแล้วนะเราจะมาเริ่มสอนบล็อกกันเลย น้องจะเข้ามาเนี่ย ชูน้องแล้ว
เอฟ ซีพี่อาจุมาพี่โอป้าค่ะ
โอ้ยโอ้ยเกือบ อืม เรามาสร้างแล้ว แบบนี้รับรองไม่มี monster เราจะได้ไปอวกาศ อยากไปอวกาศ ตอนนี้เรารีบสร้าง
ขอหนึ่งบล็อกเหรอ
เราจะเสกให้มัน พื้นที่ใหญ่ขึ้นในเพียงหนึ่งวินาที โอ้มันเลยก็เกิดขึ้น
เราเข้าใจแล้วนะ
ปิ้งเห็นไหมทุกคนเราเสกให้พื้นหญ้ามันใหญ่ขึ้น แถมเราว้ามาตรงนี้ด้วยนะล้อเล่นเราเพิ่งสร้างนะเรา
โอ้ย
stop คลิปแล้วก็สร้าง นี่คือน้องเรานะน้องเรามาเล่นด้วยชื่อพีทียุ ส่วนเราชื่อ
ก็ที่จริงก่อนเริ่มเกมอ่ะจะมีชื่อให้เลือกนะ อันอื่นมีแต่ชื่อดีๆอ่ะ
ของเราชื่อ
อันอื่นมีแต่ชื่อดีๆแต่ว่า เรามาเลือกชื่อที่พูดยากที่สุดอ่ะทุกคน นะ
เราชื่อวรมนที่พิษชื่อที่เขาตั้งมาอ่านยากนิดหนึ่ง
อยากได้ชื่อที่ปังมากเลย
ไม่หิวข้าว หิวข้าว อุ้ยทำได้ต้นไม้ฟรี
กินไก่ ย่าง
ทุกคนเราจะมาเริ่มสร้างลาวากันนะคะ
ย่างเลย โหกินไก่ย่างวิ่งแล้วมันไวมากอ่ะ
ก็ต้องไวสิไม่ไวก็บ้าแล้ว อุ้ยปักไฟปักไฟไม่งั้น monster เกิด <gasps> นอนนอนวางที่นอนวางที่นอนวางวางนี่ตัวโฟนอ่ะมีที่นอนนิว
อืม
คนที่ monster
ปลดล็อกเหรอ
ปักไฟปักไฟปักไฟเออนั่นแหละเอ้ยยังต้องปลดล็อกปักไฟเลยปักไฟเลย
โอเค
วางวางเร็ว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 โอ้ monster แบบนี้ monster ไหมอ่ะอยู่สักพักไหม เออลืมไปแบบนี้ monster สินอนดีกว่าเออขอโทษจะนอน โอ้ โหวางไม่เป็นที่เป็นทางอีก เอ้ยเดี๋ยวนะ บล็อกหญ้ามันไหม้ไหมอ่ะ หญ้ามันเป็นเชื้อเพลิงชั้นดีไหมอ่ะ ทำไมนี่ก็ตายแน่เลยเคยสร้างบ้านกับเพื่อนที่นี่แล้วทุกคนแล้วคือเพื่อนเอาลาวาไปด้านในบ้านใช่ไหม ไหม้บ้านเกือบหมดหลังอ่ะทุกคน เอ้า เมื่อกี้แม่เรียกเรานะทุกคนเราก็ต้องไป โอ้เราจะมาสร้างลาวา
อืมใช่ใช่ แต่ไม่ได้เรียกเราพูดผิด
เออเอ้ยตกตกใจหมดก็คิดว่าใคร
<laughs>
เอ้า
เพื่อนคนป่าใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่หน้าเหมือนคนป่านิดนึง
อืม
เริ่มหลังจากนั้น ขุดตรงนี้
คือตัวที่หนูใช้มันคือชาวเขา
ใช่ ชื่อนินนี่ ไม่เคยรู้จักหรอ
รู้จักอยู่นะแต่ไม่รู้จักเขาไม่ใช่แฟนพันธุ์แท้นี้เลย
ขุดอ้า เสียดายบล็อกนี่เปล่าๆ
ที่จริงอ่ะเรา ตอนนั้นอ่ะ พี่เราชอบ New World มากแล้วแบบ ชอบโดนติดเลยอะ
อืม
ตอนนั้นเราก็ไม่ชอบเนาะแต่ว่าอืมพอพี่ปันให้โหลดแล้วอืมมันก็สนุกดีนะก็เลย
นี่ทุกคน
เล่น
อ้าว ไก่ไก่ของฉัน
แต่เราเพิ่งเล่นสองพันยี่สิบ
น้องไก่เกิดเดียวอยู่ น่าจะวางผิดที่ นี่เห็นไหม มันก็จะได้เลย ถ้าเราวางตรงนี้ไหมมันก็จะคุณหินมาใช้ก่อน เออ ไม
ให้หนูสร้างบ้านปะ
่ ไม่นะ หิน หินตกลงไปแล้ว ไม่มีกล่อง โอ้ยนี่ไงเขามีกล่องให้ไม่ได้ดูสองอัน วางไว้
ให้หนูสร้างบ้านเหรอ
สร้างสิ เดี๋ยวขอเก็บเตียงแป๊บนึง เราจะต้องเก็บของที่ไม่มีค่า งั้นเก็บหนังไว้ก่อน เก็บดิน เก็บเมล็ดพืช เก็บกล้วย
ว่าไงค่ะ
เก็บเชอรี่ แล้วก็เก็บดิน เก็บเชอรี่
ต้องใหญ่ไปสิ
อืม ไม่ต้องใหญ่มากเลย เดี๋ยวเดี๋ยว มันไม่ใช่แบบนี้ชี
ทำไมอ่ะอยากสร้างเหรอ
อย่าไปโดน เดี๋ยวอย่าเอาไฟไป ไม่งั้นมันจะโดนเรามา ที่เคยเล่าเออ ไปดีกว่า ไม่ไปหาเรื่องแล้ว ไม่หาเรื่องแล้ว เราจะ
สร้างเลยสร้างเลย
ทำการ สร้างรั้วไก่ อย่างแรกเราต้องมีเชือกนะทุกคน แต่เชือกมันต้องมาจากต้นไม้งั้นเราขออนุญาตปลูกต้นไม้
ทุกคนเราอยากรู้อ่ะทุกคนเป็นแฟนคลับพี่อะไรบ้างนะใน YouTube เราเป็นแฟนคลับพี่โอป้ากับพี่อาจุมาแล้วก็พี่แป้งนะ
โอ๊ย จุกไก่อย่าตกสิจุกไก่เอ้ย
พี่ปันมันจะค่ำยัง
ยังไม่ค่ำเลย ถ้ามันบอกขึ้นพระจันทร์หายไปเนี่ย ก็คือ monster จะออกแล้ว ใครที่เคยเล่นแบบนี้ก็บอกด้วยนะว่าแบบนี้มี monster ไหม
อืม
เขาไม่รู้อะ
แบบนี้ ที่จริงเราไม่ชอบแบบหนึ่งบล็อกนะ
อ้า
แต่ว่าก็ต้องตามพี่แหละนะทุกคน
หมา เจ้าไก่ตก เอ้า
อืม
เอ้า เราต้องสร้างรถแล้วแหละ ไม่งั้นสัตว์เราจะตายหมด สัตว์ตกเองโดยไม่รู้อะไรเลย เป็ดตรงนีนี่
ป้าอย่าเพิ่งค้อน
รูปค้อนมันเป็นโต๊ะครับ โหเล่นเพิ่งเล่นมานี่ยังไม่รู้อะไรเลยใช่ไหมขอถังน้ำหน่อยถังน้ำอะ ถังน้ำหน่อย
อ๋ออย่าอย่า
ถังน้ำหน่อย
กำลังจะให้
จะปลูกต้นไม้ เร็วๆทิ้งถังน้ำให้หน่อยทิ้งมาให้หมดเลยทิ้งมาให้หมดตัวเลย ให้แล้วก็ถอยหลังก็ด้วยนะ เจ้าของมันดิ้งทั่วตัว เร็วทิ้งมาให้หมดทิ้งเออ
อะไร TikTok ของเชิญแคมเปญ TikTok ร่วมสนุกเลย
เร็วทิ้งมาให้หน่อยโอ้ มีหนึ่งถังเหรอ โอ้ โหทิ้งยังกับเป็นแม่มดทิ้งขนมหวานให้เด็กอะ
เหมือนหนูเป็นอันนั้นน่ะเหมือนชื่อปันเป็นหมาแล้วหนูให้ทำงาน มาเก็บของเล่น
อะ น้ำเต็มแล้ว ขยายโลก
พี่ไก่ช่วย
ไม่ได้ตั้งใจ ขุดทำบ่อน้ำเพิ่มแล้วอ้า โอ้โอ้โอ้ no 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 no
<laughs>
ไอ้ไม่ไม่ไม่น้ำท่วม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 ขอโทษไม่ได้ตั้งใจขอโทษไม่ได้ตั้งใจขอโทษไม่ได้ตั้งใจ
ไอ้พี่ คือไม่ต้องสร้างบ้านใช่ปะ
สร้าง
ก็เนี่ยที่นอนวางแบบนั้นถ้าเกิดเราทุบมันจะนอนไม่ได้ ที่บอกนะใช่ไหม
เฮ้ยเอาไว้ปลูกต้นไม้
ใช่
ไม่รู้อะไรเลยนี่
เมื่อไหร่มอนเตอร์จะมาให้มันต้นไม้
เอาเอาไม่เป็นไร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 
เสี่ยงได้หนึ่งเอง
อืมหลังจากนั้นเราจะเอาพวกนี้มาเอาต้นพืชเชอรี่หลังจากนั้นก็มีปุ๋ย เราจะใส่ปุ๋ยไปวัน
ทำไม้ก่อนใช่ปะ
จะทำไม้เหรอ
หนูใช่ไม้ไงนะถึงสร้างไง
ค่อยๆย่องเดินไม่งั้นเราอาจตก ใส่เมล็ดพืช ใส่ ใส่มันเข้าไป กินผักแล้วจะแข็งแรงกินแกงก็อร่อย
<laughs> ไอ้ตกไม่ไม่ไม่
โอ้ย
ไอ
ตกมากี่ชาติแล้วเนี่ย
้
จะไม่บ่นได้ไงตกกี่รอบแล้ว
สร้างบ้าน มันน่าเล่นจัง
อืม
หน้าหนาว
บ้านก็เล็กๆหน่อย
ตอนนั้นเราเรียนออนไลน์ใช่ป่ะแล้วมีคนนึงบอกว่า บ้านลุงผม สามองศาเองที่ อะไรนะฉะเชิงเทราเหรอ หรือเปล่าใช่ภาคเหนือป่ะฉะเชิงเทรา
เหรอ ไม่รู้
น่าจะใช่มั้งชื่ คล้ายๆภาคไหนอ่ะ น่าใช่แหละเพราะเพื่อน ที่อันนั้นมาบอก ตอนเรียนอะไรได้ยิน
โอเค อันนี้เป็นฐานของประตูนะทุกคน
โอ้ ใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย หนูใส่เองนะตู
อือหือ
ตู้ใส่
เราเป็น นักก่อสร้างที่ ชอบสร้างบ้านเล็กๆไม่ชอบสร้างบ้านใหญ่ อืม ต่อต่อต่อ ตรงนี้ก็ทำเป็นกระจกเอาไว้มอง monster ใช่เลยแบบนี้มี monster เคยเล่นกับเพื่อนอยู่ ตอนนั้น กรี๊ดกันจนบ้านแตก เราจะไปเก็บของเอ้ย เดี๋ยวเขามีที่ตัดไม้ไม่เอาอยู่ในกระเป๋า
ตัดไม้ทำไม
อืมเชิญ เฮ้ย
ทำไง
มาเดี๋ยวทำให้
ไม่ได้แล้วจะให้ monster ยืนเลย
โต๊ะครับ ทำไมจะทำอะไร
อยากตี monster <laughs> มันเป็นความคิดที่แย่มากใช่ไหม
ใช่ ครั้งนึงเคยเจอ monster แล้ววิ่งหนีไม่ใช่หรอ
<laughs> ใช่
เราจะสร้างบ้านเล็กเพียงนี้นะ เดี๋ยวนะลืมกล่อง กล่อง กล่อง กล่องของฉัน เราต้องเอาเข้ามาด้านใน แต่ตูดนะกล่อง โอเค เออ อ่ะไม่นะของจริง
ที่เราชอบตัดไม้
เอาของมา จะเก็บของ โอ้เต็มอีกแล้วเหรอ
ที่ความที่เราก็สร้างสวย
ขอบคุณที่ชม
แต่ก็ไม่สวยแน่ๆจริง
เออ
ๆเอ้ยขอโทษ
เจ็บ เออ
จะได้จะสร้างสูงเท่านี้
ไม่ ไม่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  เก็บเชอรี่ไว้ก่อนนะทุกคน
สูงเท่านี้เหรอ
อืมใช่
แล้วใครจะไปถึงนะ ต้องสร้างแบบนี้เหรอ
ใช้มุมมองหลังไง
เออจริง
ไม่รู้ตัวเลยว่าหิวข้าว เดี๋ยวเราจะสต็อปคลิปนะ
โอ้ เมื่อยแล้วอ่ะช่วงนี้เมื่อยแล้วกินหมูกระทะแล้ว
จะกินไปถึงใสเรา
ทุกคนอย่าลืมติดตามช่องนี้นะ เอ่อ ช่องตัวเองจำไม่ได้ไอโฟนจำเอยนะเปลี่ยนชื่อไปมาแล้วแหละ ก็บางครั้งก็เบื่อเบื่อ ชื่อช่อง บ้านนะก็เปลี่ยนไป แต่ก็อย่าตกใจนะเปลี่ยนชื่อก่อน ปกติ รู้ป่ะทุกคนใช่ปะ จะเปลี่ยนชื่อ จะไม่เปลี่ยนชื่อช่องเลย
No sun, no cloud.
แต่เราอะเปลี่ยนนะทุกคน เปลี่ยน
อ้าว เราไม่ได้สต็อปคลิป นี่ทุกคนบ้านเราเสร็จแล้ว เดี๋ยวพาไปดูนอกบ้านก่อนว่าเป็นยังไง
เปลี่ยนนะทุกคน
ว้าว เราไม่ค่อยใช้ถนัดมุมมองหน้านะ บ้านเราจะเป็นแบบสไตล์เรียบง่ายเรียบง่าย อุ้ยใครวางกระจกอะ
หนู
อ๋อ <gasps> เจ้าไก่ โอ้ เมื่อไหร่ต้นไม้จะโตนะ ใส่ปุ๋ยก็ได้ ไม่ง้อหรอก อ้าว ปุ๋ยเป็นของฉันดี ใส่มันเข้าไป เอ๊ะ
แล้วก็อย่าลืมติดตามช่อง โนบุชิบิชิบินะ
ต้นไม้ทุกคนใครที่ปลูกต้นไม้ใกล้ๆกันแล้วไม่โต
ช่องเนี้ย
นะทุกคน
ช่องโนบุชิบิชิบิ
ก็เพราะว่ามันอยู่ใกล้กันเกินไปมันไม่โตมันจะหนาแน่น งั้นขอปลูกตรงนี้นะ
ช่องโนบุชิบิอ่ะ ชิบิชิบินั่นแหละ ชอบแต่ชิโนบุนะคะทุกคน
เออเออนี่ไง
ใครไม่ชอบก็แล้วแต่นะทุกคนแต่ก็
ว้า บางครั้งมันก็จะค้างอยู่นะเพราะต้นไม้เราโต ไปทุกคนเริ่มตัดต้นไม้กัน เดี๋ยว เอ้ย มีไฟในบ้านอยู่ใช่ไหม โหก็คือว่ามี เริ่มตัดต้นไม้ได้เลย เดี๋ยวเราขอตรวจกระเป๋าก่อนเคตอนนี้กระเป๋าเราว่างนะทุกคน ถ้าไม่ว่างนี่คือถ้าเกิดของตกเสียดายนะ เค ตีครั้งแรกยังไม่มีอะไร ครั้งสอง ไม่มี ครั้งสาม ตัดต้นไม้ไปเลย ตัดมัน ตัด อุ้ยทุกเราต้องรีบไปปักไฟหลังบ้านไม่งั้นมันจะเกิด แต่ไม่เป็นไรหรอกปักทางนี้ก่อน ว้าว นี่ไงมาแล้ว เราเอ้าอะ ขอโทษที่อ้าเจ้าไก่ อืมคนไก่เราตกไปเออเรามาเกิดบนต้นไม้ ปักไฟบนหลังคาบ้าน ปักไฟหลังบ้าน แล้วก็ปักไฟบนต้นไม้นะทุกคนเพื่อความปลอดภัย มันจะปลอดภัยเกินไปแล้วนะ เรามาดูในตัวเรากัน โอเค ยังไม่มีใบไม้ร่องรอยของใบไม้เลย การที่หาใบไม้มันยากมาก อืม ขอให้มีเถอะ เดี๋ยวนะ เราจะเอาใบไม้ไปทำรั้วนั่นเอง เอาไว้ล่อสัตว์เข้าไป แต่เราต้องสร้างสองชั้นอะถ้าหนึ่งชั้นมันก็ตกดีๆอืม ตัดมันเข้าไป ตัด มัน กินผักแล้วจะแข็ง
ตอนนี้ยังทำลายอะไรไม่ได้เลย ขนาดหนูวางอันนี้ไปแล้วยังทำอะไรไม่ได้
อ้าวทุกคนของตก
เนี่ยพี่หนูทำอะไรไม่ได้ดู
หืม
ดูเอาจริงๆหนูพูดเนี่ย
ไหน
เนี่ย
ก็ไม่ได้ใช้ขวานตัดไม้นี่โอ้ยนอสู
ของ เอาหนูก็ใช้ขวานเลื่อยไฟฟ้าแล้ว
เฮ้ย อยากจะกับน้องจังทุกคน อ๋อรู้แล้วทุกคนทำไมใบไม้มันไม่ลงมา เลื่อยไฟฟ้าเนี้ยมันไม่รับใบไม้มันจะทิ้งใบไม้ไว้อย่างเดียว
<laughs>
โอ้ยสูข่อยก็งูมาตั้งนานเนาะเอ้ย ป่ะนอนนอนนอน กลัว monster นอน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  วางที่นอนให้มันเป็นที่เป็นทางหน่อยได้ไหม
นอนกับนอนกับนอน
ตัวเราได้ชุดนี้มาจากการสุ่มยี่สิบครั้งนะ มันดีมาก ไปดูซิเพื่อนเราออนไลน์หรือยัง เคติดแล้วที่พอขอโทษนะเพื่อนที่ฉันไม่ได้เข้าแมปเธอ เฮ้ยเราต้องมานั่งตัดใบไม้อะ ทอนอะใบไม้ทุกคน ใบไม้ เราเจอใบไม้แล้ว โอเคยังไม่มี
ต้องเอาไปทำอะไรได้ไหม
จะคราฟเป็นเชือกหลังจากนั้นก็สามารถคราฟรั้วได้ มันต้องการท่อนไม้เยอะอยู่นะรั้วไม้ชั้นดี แต่มันได้เยอะเกินไปนะสิเพื่อน อ้าใบไม้ใบไม้ กระดินกระดอนไปไหนแล้ว วู้ ไป เพิ่งเช้าเองหรือ เกมนี้เป็นเกมที่เราเล่นบ่อยที่สุดไม่มีเกมไหนที่เราเล่น ทั้งที่เราก็โหลดมาทั้งที่เราก็ <gasps> ไปไปบนหลังคาขึ้นเป็นยังไงอะ เราตายเกิด เราเกิดใหม่เถอะ เอือเอือเอือเกิดใหม่
แล้วพี่ทำไมมันทุบดินได้
ทุบดินไม่ได้ ไหนดูดิ ทำไมทุบดินไม่ได้ ปึกก็ปึกเขาใช้เขาใช้พลั่ว
อ๋ออยากมี เอาใช้พวกเหรอ
เฮ้ยเป็นเด็กใหม่มาเล่น
อืมไม่ได้เด็กใหม่แต่มันโง่เอง
อืมชีวิตก็ปึกแล้วอีหล่ะ
มันทำงานก็ไม่ได้
ก็อยู่ไกลเกินไปไง
เหรอ
เอ้า ลองออกเข้าใหม่สิ
โอเค
อืมเรา ต้องขึ้นมาที่บล็อกนี้หนึ่ง น้องเราต้องออกเข้าใหม่นะ เพราะน้องเรา
ใครอยากเป็นเพื่อนกับเราอ่ะจด ไอ ดี ไว้เลยนะทุกคน
อ้า
ไอดี
ใบไม้ได้แล้ว
ของเรา สองศูนย์สี่หกแปดสี่ห้าหกศูนย์ นะทุกคน เฮ้ยบัน อันอื่นที่ อื่นคือสับผิด
ตอบคลิปก็จะเป็นรูปอันนี้รูปสามเหลี่ยม เมื่อไหร่น้องเราจะเข้ามาเนี่ย โอ้ยมันจะคับพอไหมนะเชือกอะ ไปเราลงไปคับกันเถอะทุกคนเราไม่ไหวแล้ว อุ๊ยน้องเรามานี่แหละตัวละครที่เราชอบที่สุดนี่ไงน้องน้องเราเข้ามาแล้ว ไปเราไปคับรั้วกัน อย่างแรก
พ่อคะ
เราจะทำการคับรั้วครับกันหมดครับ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 
ทุกคนเมื่อกี้มันเป็นแรงเลยนะคือหลายคน
นี่ไง
คือเราแบบ
โอ้ คับรั้วเลยยี่สิบสี่ <gasps> สวรรค์ชั้นสิบแปด
ผมจริงจริง
โอเคทุกคนเราได้รั้วมาแล้วนะ
จริง
แล้วก็ รั้วสี่อันนี้โอ้นี่ไงมีรั้วอยู่ในตัวยี่สิบอัน เออเอออย่าตีข่อยสิอีหล่าเอ้ย
มาที่บ้านเรา
เราจะสร้างรั้วตรงนี้นะ ข้างบ้านเรา เจ้าวัว รั้วไม่ได้เล็กประมาณนี้หรอก ขอให้รั้วพอแล้วกัน โอ้
โอ้อะไร
ทำดินใหม่ โอเครั้วก็จะใหญ่ประมาณ
เฮ้ยมีไก่ตก
หา หา
เห็นตัวนึงไก่ตก
หาลั่นบ้านเด็กตกบ้าน โอเค โอ้ โอ้ Can see He's got a lemon tree. จั่วเข้าไปหน่อยนะ ขอร้องกราบนะ เข้าไปเถอะ ล่ะ เรามาวางตรงนี้เลย โหเจ้าวัวขวางเดียววางรั้วไม่ได้ ดีใจจังเราจะมีรั้วเป็นของตัวเอง
เธอทำพื้นบ้านเสร็จแล้วแบบนี้ได้ปะ
ได้ได้
ที่ต้องทำแบบนี้เพราะว่า
เฮ้ย มา ไป แล้วน่าสงสารสัตว์ที่มันตกไปเยอะเกิน เอ้า S B I S B P
อุ้ยดีนะตรงนั้นหนูทำพื้นตรงประตูดีนะหนูเก็บประตูไว้ทันไม่งั้นมันตกไปด้านล่าง
อ้า โอ้รู้หมดแล้วเราต้องไปคราฟอีกแล้วเหรอ เก็บเชือกไปหมดตัวโอ้ทำไมเยอะจัง ทำไมเรามีสิบอันนะ ปุ๊บใส่ปากกา อ๋อรู้แล้วทำไงเราถึงจะล่อวัวมาได้ทุกคน
เอ้าทำไม หนูมีประตูสี่อัน
เราต้องใช้เชอรี่ล่อนะทุกคนวัวชอบกินเชอรี่เออขอโทษขอโทษขอโทษครับไม่ได้ตั้งใจครับ
ขอบคุณครับ
เจ้าวัวมานี่ ชอบกินเชอรี่ไม่ใช่หรอ มานี่อย่าต่อสู้กันสู
อืม
อย่าไปตีวัวนะ ทำมานี่
เล่นแมปนี้เสร็จไปแมปต่อไปใช่เปล่าหรือต่อไปอ่ะ
นี่มานี่ ใช่ มาเร็วตามมาเจ้าวัวเข้ามาเข้ามา มาดิ เข้ามาอยู่กัน เร็วเข้ามา อุ้ยช่วยดันวัวเข้ามาหน่อยดิ เร็วช่วยดันวัวเข้ามาให้หน่อย เออน่าจะทำ
เอ้า
วันนี้ไงวัวเข้ามาได้แล้วหนึ่งตัว
จบ
มาเราจะมาล่อตัวต่อไปนะ
นี่เสร็จเป็นบ้า
อืมเข้ามาเจ้าวัว อืมเข้ามาเข้ามา มาเร็ว เข้ามาเข้ามา เข้ามา เออมันติดกันน่ะ ทำไงดี
วางไฟในนี้
อืม อ้าว อ้า ไม่ อย่าไปทำร้ายมัน
อืม
ช่วย คนฉันต้องยอมตายอ่ะ
อืม
เพราะวัวจะได้ไม่กัด เราว่าเราไม่ควรวางรั้วนะทุกคนอ้าวไม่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 
ทานขังวัวไว้เลยนะ
เออตายแล้วหนึ่งตัว
พี่ขังวัวไว้เลย
อืมแนะนำให้ใช้ประตูที่ทุกคนเราเสียวัวไปแล้ว ฉันขอโทษ มา
แล้วทำไมต้องเลี้ยงวัว
มันเป็นอาหารอันโอชะ มันสามารถทำสเต็กชั้นดีได้ เอ้า คือว่า
เอาทำไมหนูตกน้ำอ่ะ
ตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้
เอาทำไมพันทำรูน้ำเอาไว้อ่ะ
ก็มันจะได้ไม่ต้องกลืนกินลาวาไง ถ้าไม่ทำมันก็นี้ โห พอทำประตูเข้ามาไม่ได้อีกทุกคน ช่วยดันวัวอัพ ช่วยดันวัวหน่อย เออนั่นแหละ ดันดันดัน เออ นั่นแหละขอบใจ เข้ามาได้แล้วตัวนึง ดีใจมาก อย่าเปิด
โอ้ยก็หนูปิดให้แล้วพันก็เปิดน่ะ
ไม่นะเมื่อกี้พี่ไม่ดัน เราต้องทำความสะอาด เราต้อง
หนูก็พี่ปันปิด แล้วหนูก็จะปิดให้ แล้วมันใช่ความผิดหนูไหมล่ะ อุตส่าห์จะปิดให้ เชื่อ
ปิดแมปนะ เออ วางประตูผิดอีกแล้ว
วางประตูผิด ก็ปิดสิ
ปิดห้องนะ
ปิดก็ปิดสิ
เดี๋ยวจะเลิกทำคลิปนะ
อืม
โอเค ตอนนี้เราสร้างทุกอย่างเสร็จอุดมสมบูรณ์แล้ว
อื
เหลือแค่เราต้องขยายพื้นที่เพิ่ม อันนี้สำคัญเลย เตาหลอม เราจะวางไว้ตรงนี้ ไม่เอา วางตรงนี้ดีกว่า สวยงามดี โอ้ my god เรามีเชื้อเพลิงเยอะมาก ทำไงดี เราจะเออ เอา ทุกคนน้องเราดื้ออ่ะ ขังเราไว้ในเนี้ย มันเปลือง เออ มันเปลืองไม้ อย่า ขอโทษไม่ตั้งใจ อย่า อย่าทำดิ โอ้ย ออกมาได้แล้ว โอ้โห ทุกคนวัน
ทำไม้เองด้วย
ทุกคนวันนี้
ให้ไม้หมดนี่เลย
ทุกคน
ให้ไม้หมดนี่เลย
<laughs> ทุกคนวันนี้ก็ขอ
<laughs> ก็เนี่ยอุตส่าห์ให้ไม้ไปเนี่ยฟรีด้วย
เร็วมายืนตรงนี้
เอ้ย
วันนี้เราก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ ขอบคุณค่ะ